บทที่ 2 เรื่อง ประวัติศาสตร์ทวีปเอเชีย เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศในทวีปเอเชีย ยุคล่าอาณานิคม ยุคล่าอาณานิคมเกิดขึ้นเนื่องจากประเทศทางโลกตะวันตก ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส โปรตุเกส ฮอลันดา พยายามขยายอาณานิคมของตนเองไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในแถบทวีปเอเชีย เป็นเป้าหมายสำคัญที่ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้เดินทางมาเพื่อล่าเป็นเมืองขึ้น ทั้งประเทศอินเดีย พม่า อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาว เวียดนาม เป็นต้น ยุคสงครามเย็น สงครามเย็นเป็นสงครามที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต เป็นลักษณะการเผชิญหน้าภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่าสงครามเย็นเป็นคำใหม่ เกิดขึ้นก่อนสงครามยุติลง และเรียกต่อมา เป็นการอธิบายลักษณะความตึงเครียดระหว่างประเทศ หรือระหว่างกลุ่มที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการจับอาวุธขึ้นต่อสู้กัน อาวุธที่นิยมใช้กันมากในสงครามเย็นคือ การโฆษณาชวนเชื่อ สงครามจิตวิทยา การแข่งขันทางกำลังอาวุธ และการสร้างความนิยมในลัทธิของตนเอง ในประเทศเล็กๆ ที่อาจถูกรวมเข้ามาเป็นประเทศบริวารของแต่ละฝ่าย การทำสนธิสัญญาเบลลิง สนธิสัญญาเบลลิงเป็นสนธิสัญญาที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและประเทศอังกฤษ เมื่อปีพ.ศ. 2398 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความหมายสำคัญต่อคนไทยคือ เป็นการเปิดกว้างของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมนานาชาติ มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทำให้ไทยเริ่มมีการปรับปรุงประเทศให้เป็นแบบสากล สนธิสัญญาเบลลิงก่อให้เกิดผลดีทางเศรษฐกิจในระยะสั้นๆ แต่ทำให้ไทยถูกจำกัดในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ ในการเก็บเข้าภาษี เรื่องสิทธิเสรีภาพ นอกอาณาเขต และคนในบังคับบัญชาของต่างชาติในสมัยนั้น การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศที่เข้าร่วมสงครามแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายสัมพันธมิตรสามเส้า หรือมหาอำนาจกลาง ได้แก่ เยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี และตุรกี ฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส สหภาพโซเวียต อิตาลี ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ในตอนแรกนั้น ประเทศไทยรักษาความเป็นกลางอย่างมั่นคง แต่เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสนใจและติดตามข่าวสารการสงครามอย่างใกล้ชิด พระองค์ เล็งเห็นการไกลในการให้ประเทศไทยประกาศตัวเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร เพราะถ้าฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ จะมีผลดีในการประเทศไทย จะเรียกร้องสิทธิต่างๆ เช่น ขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ทำไว้กับนานาประเทศ จึงได้ประกาศสงครามกับเยอรมนี ออสเตรีย และฮังการี ในวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2460 การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางด้านเอเชีย ญี่ปุ่นประกาศสงครามกับสัมพันธมิตรเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2484 ต่อมาวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 ทหารญี่ปุ่นก็เข้าเมืองไทย ทางสงขลา ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสมุทรปราการ ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็เข้าโจมตีเกาะฮาวาย ฟิลิปปินส์ และส่งทหารขึ้นบกที่มาลายู และโจมตีสิงคโปร์ทางเครื่องบิน สงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในเดือนกันยายน พ.ศ. 2482 ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 8 ในขณะนั้นเสด็จประทับอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลวงพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อเริ่มสงคราม ประเทศไทยนั้นประกาศตนเป็นกลาง แต่ในวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 ญี่ปุ่นนำเรือรบบุกขึ้นชายฝั่งทะเลภาคใต้ของประเทศไทยโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้รัฐบาลต้องยอมให้ญี่ปุ่นผ่านทาง และก็มีกลุ่มคนไทยบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนไทยในต่างประเทศ ได้จัดตั้งขบวนการเสรีไทย ดำเนินการช่วยเหลือฝ่ายสัมพันธมิตร จึงช่วยให้ไทยรอดพ้นจากการแพ้สงคราม ซึ่งในวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2485 ประเทศไทยได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา แต่ทูตไทยในสหรัฐอเมริกาที่นำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชไม่ยอมรับทราบในการกระทำของรัฐบาล จึงได้ร่วมมือกันจัดตั้งเสรีไทยขึ้น ติดต่อกับนายปรีดีพนมยงค์ในเมืองไทย เมื่อสงครามโลกสงบในวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2488 ไทยประกาศสงครามเป็นโมฆะ ซึ่งสหรัฐอเมริกาให้การรับรอง ต่อมาไทยเจรจาเลิกสถานะสงครามกับอังกฤษและฝรั่งเศส เหตุการณ์ของเสรีไทยทำให้ประเทศไทยพ้นจากความเป็นผู้แพ้สงคราม การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 หรือที่เรียกกันว่าการปฏิวัติ พ.ศ. 2475 นั้น น่าจะมีสาเหตุหลักมาจากความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ประเทศไทยมีมาช้านาน ให้เป็นแบบประชาธิปไตยตามแบบอย่างประเทศตะวันตก ส่วนความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจและอื่นๆล้วนเป็นสาเหตุรองเท่านั้น การศึกษาของกุลบุตรกุลสตรีชั้นสูงของสังคมไทยค่อยๆเปลี่ยนไปสู่แบบตะวันตก สืบเนื่องมาจากการปรับปรุงบ้านเมืองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดเรื่องระบอบประชาธิปไตยได้แพร่เข้ามาสู่ประเทศไทย ครั้นมาถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ และทรงเต็มพระทัยที่จะสละพระราชอำนาจมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ